Xin chào สวัสดีค่ะ
เจ้าสวัสดีค่ะ พบกับ วี วี ไอ อีกแล้วนะคะ
วันนี้ วี วี ไอ จะมาพูดถึงความคิดเห็นของชาวเวียดนามต่อหุ้น บี บี กาค่ะ บี บี กาเป็นหนึ่งในบริษัทขนมขนาดใหญ่ในเวียดนาม เป็นแบรนด์ที่มีมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า และได้รับความไว้วางใจจากผู้บริโภคจำนวนมาก ในแต่ละปี บี บี กาสามารถผลิตขนมได้มากกว่า สองหมื่น ตัน เช่นขนมฮูรา คุกกี้ ช็อกโกแลต ขนมไหว้พระจันทร์ และลูกอมนานาชนิด ผลิตภัณฑ์ของ บี บี กา มีเอกลักษณ์และหลากหลายชนิด มีรสชาติอร่อย ถูกปากชาวเวียดนาม และราคาสมเหตุสมผล หาซื้อได้ง่ายที่ร้านสะดวกซื้อและซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆ นอกจากนี้ทางบริษัทยังมีส่วนร่วมในการสนับสนุนโครงการเพื่อสังคมทั่วประเทศอย่างสม่ำเสมอ และได้รับรางวัลมากมาย ดังนั้นได้รับความอุดหนุนจากผู้บริโภคจำนวนมาก
ทุกคนคิดอย่างไรเกี่ยวกับหุ้นตัวนี้ คอมเมนต์บอก วี วี ไอ ด้วยนะคะ
และผู้ที่สนใจอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับการลงทุนหุ้นในประเทศเวียดนาม
กดสมัคร VVI Membership จากลิงก์ใต้โพสต์นี้ได้เลยค่ะ
ตะเบียดบ๊ายบาย
ตามเบียด